Yeah, MICWOLF KBC SSG. Hey. Welcome to the Killer Clown Town. This is how to found บอกเลยว่าผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ผมมันพูดไม่เก่ง บอกเลยว่าไม่เคยจะเล่น เพราะไม่เคยที่จะร้องเอง สิ่งที่คิดเอาไว้ว่าพวกเรานั้นกลัว Killer Clown บอกเลยว่าพวกเรานั้นไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี Killer Clown is so bad, so sad Bc they are going to scare us or maybe kill us but not night not night not right บอกเลยว่าพวกเรานั้นน่ะไม่ใช่คนที่จะฆ่าคนง่ายๆ เพราะว่าพวกเราคือตัวตลกที่อยากให้ทุกคนรู้ว่าอย่าเข้าใกล้ stranger เพราะบอกเลยว่าพวกเรานั้นพวกเรา stronger เพราะว่าพวกเราอยากช่วยทุกคนบอกอยากช่วยทุกคนสิ่งที่ฝึกฝนไปก็ฝึกฝนกันมานาน มีความอดทนกับชีวิต เพราะทุกคนนั้นต้องเดินทางต่อไป เพราะว่าการเดินทางนี้พวกเรานั้นต้องทำต่อไป เอเอ Killer Clown, Killer Clown, Killer Clown. Killer Clown, Killer Clown, Killer Clown. โอ้เลยโลกแกงจะเป็นยังไง ผมมาอยู่กับแก๊งกันไง SSG Southside gang จะเป็นยังไงก็ไม่เคยเด่นแรง เพราะชีวิตตอนนี้ไม่เคยสับสนอะไร MICWOLF here in from KBC MICWOLF here from KBC I'm in the clown town. This is Halloween บอกเลยว่าไม่มี feel บอกเลยว่าพวกเรานั้น real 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 ก็บอกเลย feel feel chill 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 up ก็บอกเลย turn up yeah Style drill style chill KBC Killer Clown SSG KBC กับ BCT ฮะ.